วันนี้เราจะมาเจาะลึก SU ห้าสิบเจ็ด เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ของรัสเซียกันนะครับ SU ห้าสิบเจ็ด หรือที่นาโตเรียกว่าเฟลอน เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่พัฒนาโดย เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศรัสเซีย Russian Air Force ในการมีเครื่องบินรบที่สามารถต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนของชาติตะวันตก เช่น เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ของสหรัฐ หรือ เจ ยี่สิบ Mighty Dragon ของจีน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับช่อง Bright Channel ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมรายการ แม้ว่าการพัฒนา SU ห้าสิบเจ็ด จะใช้เวลาหลายปี และยังคงอยู่ในช่วงของการปรับปรุงและเพิ่มขีดความสามารถ แต่เครื่องบินลำนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของรัสเซียในยุคของสงครามทางอากาศที่พึ่งพาเทคโนโลยีล่องหน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย และ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีล่องหนของ SU ห้าสิบเจ็ด มองไม่เห็นแต่มีตัวตน หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของ SU ห้าสิบเจ็ด คือเทคโนโลยีล่องหน ซึ่งช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ทำให้ศัตรูสามารถตรวจจับได้ยากขึ้น เทคโนโลยีนี้เป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ทั่วโลก SU ห้าสิบเจ็ด ใช้เทคนิคการล่องหนที่แตกต่างจากเครื่องบินตะวันตก SU ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้ออกแบบให้มีพื้นผิวเรียบแบนเหมือน เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า แต่มีโครงสร้างที่มีพื้นผิวโค้ง ซึ่งช่วยกระจายคลื่นเรดาร์ออกไปในทิศทางต่างๆ แทนที่จะสะท้อนกลับไปยังเรดาร์ของศัตรูโดยตรง ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ อาร์ เอ เอ็ม ซึ่งช่วยลดการสะท้อนของสัญญาณเรดาร์ ตำแหน่งของช่องอาวุธถูกซ่อนไว้ภายในลำตัว เพื่อป้องกันการสะท้อนของเรดาร์เมื่อไม่ได้ใช้งาน อย่างไรก็ตาม SU ห้าสิบเจ็ด ยังคงมีส่วนที่สามารถถูกตรวจจับได้ง่ายกว่าคู่แข่งบางรุ่น เช่น เอฟ ยี่สิบสอง โดยเฉพาะที่ส่วนห้องนักบินและบริเวณเครื่องยนต์ ซึ่งยังอาจสะท้อนเรดาร์ได้ สมรรถนะของ SU ห้าสิบเจ็ด เร็วแรง คล่องตัว SU ห้าสิบเจ็ด ถูกออกแบบให้มีความเร็วสูงสุดถึงมัคสองหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งทำให้สามารถเข้าสกัดกั้นหรือหลบหนีจากการโจมตีได้อย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์อันทรงพลัง SU ห้าสิบเจ็ด รุ่นแรกใช้เครื่องยนต์ Saturn เอ สี่สิบเอ็ด เอฟ หนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้ใน SU สามสิบห้า แต่มีการปรับปรุงให้เหมาะกับเครื่องบินล่องหน รัสเซียกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ที่เรียกว่า Izdelye สามสิบ ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มแรงขับให้สูงขึ้น ทำให้ SU ห้าสิบเจ็ด สามารถซูเปอร์ครูซได้ บินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้สันดาปท้าย ระบบ Thrust Vectoring หรือการปรับทิศทางแรงขับของเครื่องยนต์ทำให้ SU ห้าสิบเจ็ด มีความคล่องตัวสูงกว่าคู่แข่งอย่าง เอฟ สามสิบห้า และ เจ ยี่สิบ พิสัยบินไกล ซู ห้าสิบเจ็ด มีพิสัยบินประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาสถานีเติมเชื้อเพลิงมากนัก ระบบอาวุธของ ซู ห้าสิบเจ็ด อาวุธร้ายแรงที่ซ่อนไว้ ซู ห้าสิบเจ็ด สามารถบรรทุกอาวุธได้หลายประเภท ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน ซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งภายในลำตัว เพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ และภายนอกเมื่อจำเป็นต้องเพิ่มพลังการยิง อาวุธหลักที่ ซู ห้าสิบเจ็ด ใช้งานได้ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม เทียบได้กับ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ สำหรับโจมตีเป้าหมายระยะกลาง อาร์ เจ็ดสิบสี่ เอ็ม สอง สำหรับการรบระยะประชิด ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินและต่อต้านเรือ เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่ได้รับการป้องกัน เค เอช สามสิบห้า ยู สำหรับโจมตีเรือรบ ระเบิดนำวิถี เค เอ บี ห้าร้อย เอส อี ระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียม เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และ เอ ไอ ของ ซู ห้าสิบเจ็ด ซู ห้าสิบเจ็ด มาพร้อมกับเรดาร์ อี ซ่า รุ่น เอ็น ศูนย์ สาม หก เบนกา ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และมีระยะตรวจจับที่ไกลมาก ระบบ เอ ไอ ช่วยนักบิน ซู ห้าสิบเจ็ด มีระบบช่วยนักบินที่ใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลข้อมูล ระบบสามารถแจ้งเตือนภัยคุกคาม และช่วยนักบินตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ซู ห้าสิบเจ็ด กับการใช้งานจริงในสนามรบ สงครามในซีเรีย มีรายงานว่า ซู ห้าสิบเจ็ด ถูกส่งไปทดสอบในซีเรียในปี สองพันสิบแปด เพื่อทดสอบระบบอาวุธและเรดาร์ สงครามในยูเครน มีรายงานว่า ซู ห้าสิบเจ็ด ถูกใช้ในการโจมตีเป้าหมายในยูเครน แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแน่ชัดเกี่ยวกับบทบาทของมัน การส่งออกและอนาคตของ ซู ห้าสิบเจ็ด รัสเซียมีแผนที่จะขาย ซู ห้าสิบเจ็ด ให้กับประเทศพันธมิตร เช่น อินเดีย แอลจีเรีย จีน และบางประเทศในตะวันออกกลาง แต่เนื่องจากปัญหาการผลิตและการคว่ำบาตรจากตะวันตก ทำให้การส่งออกยังเป็นไปได้ยาก อนาคตของ ซู ห้าสิบเจ็ด มีการพัฒนา ซู ห้าสิบเจ็ด รุ่นใหม่ ที่จะใช้ เอ ไอ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้ากว่าเดิม มีการร่วมมือกับโดรน เอส เจ็ดสิบ Orketnek เพื่อให้ ซู ห้าสิบเจ็ด สามารถควบคุมโดรนในการรบ สรุป ซู ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่ที่คู่ควรแก่การจับตามอง เทคโนโลยีล่องหนดี แต่ยังเป็นรอง เอฟ ยี่สิบสอง มีความคล่องตัวสูงกว่าคู่แข่งบางรุ่น อาวุธที่ติดตั้งได้หลากหลาย ระบบ เอ ไอ ช่วยทำให้นักบินมีความสามารถยุคใหม่ แต่ ซู ห้าสิบเจ็ด ก็มีข้อด้อยของมันเหมือนกัน ระบบอิเล็กทรอนิกส์อาจยังตามหลังเครื่องบินรบตะวันตก จำนวนการผลิตยังมีจำกัด ทำให้ยังไม่สามารถสร้างอำนาจการครองอากาศได้เต็มที่ หากรัสเซียสามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนา ซู ห้าสิบเจ็ด ต่อไป มันอาจกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งในโลก